โอ้คุณกัสเราเรามาถึงแล้วแหละ
เออ เออ
เรามาถึงที่ไหนสักที่แล้วแหละ โอ้โห
น้ำมันหมดพอดีเลย
เออน้ำมันหมด
เอาลุงสวัสดีครับ
อ้าวลุงไม่
ลุงครับลุง
ลุงทำไมลุงไม่ตอบผมเลย
โอ้โอ้สลับอยู่ขอโทษทีเออพวกนายเป็นพวกของแบงค์หรือเปล่าฉันจะยิงนายให้นายเป็นนะ
เราเราไม่ใช่พวกของแบงค์ครับ
เอาครับผม
เราไม่ใช่พวกของแบงค์ครับ
เป็นผู้มีชีวิตรอดครับ
ใช่ครับเป็นผู้รอดชีวิตครับ
โอ้งั้นก็ได้ งั้นนายก็เชิญเข้าไปในสมาชิกของพวกเราได้เลย
เออคุณครับ แล้วไอ้ตัวอักษรข้างบนหัวคุณมันคืออะไรครับเนี่ย
อืมใช่นั่นคือสัญลักษณ์ที่ครอบครัวฉันได้สลักเอาไว้ ตอนนี้ครอบครัวฉันได้ตายไปแล้ว เพราะพวกเกย์พวกนั้นแหละ
เอ้ยคุณแต่ผมก็เห็นคนอื่นเขาก็มีนะมันคืออะไรครับ
ใช่ ทุกคนเขามีกันอยู่แล้วล่ะ
อ้าวผมผมกับเขาไม่มีอะ
เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้มีชีวิตรอดและครอบครัวของแต่ละคนไงล่ะ
โอเค
ช่างเถอะ เข้าไปได้ได้ไรขอบคุณครับลุง
เออ กัดผมว่านะไอ้ลุงเมื่อกี้แม่งมั่วดูดิคนอื่นเขาก็มีสัญลักษณ์กันเนี่ย
เอาไปเนี่ย เออลุงมันต้องปิดบังอะไรบางอย่างไว้แน่ๆเลย
เออลุงต้องปิดบังแน่ๆเลยว่าไอ้ตัวอักษรมันคืออะไรเฮ้ยคุณผมเห็น
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยคุณดูมันมีซอมบี้ด้วย
อะไรกันเนี่ย เฮ้ยจะบ้าเลย
เฮ้ยซอมบี้ก็มีตัวอักษรบนหัว
หรือว่าเคยเป็นผู้มีชีวิตรอดหรือเปล่า
น่าจะใช่
ถามลุงคนนี้ดีกว่า ลุงครับ ว่าไงหนุ่ม
Rages have come down upon me.
โอ้
<laughs>
เออ เอาลุงลุงครับสัญลักษณ์บนหัวคืออะไรครับลุง มันคือสัญลักษณ์ของ ผู้มีชีวิตรอดที่แข็งแกร่งหรือกากไงล่ะ
Woe to all, for our
เออซอมบี้ก็มีครับลุง
ใช่ ซอมบี้บางตัวก็ไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดาไงล่ะ เกย์มันมีหลายประเภทหรือเปล่าไวรัสมันมีห้าประเภทประเภทแรกประเภทที่เราเจออย่างนี้แหละ
มัน อ๋อก็
แล้วประเภทที่ห้า อย่าคิดว่าสู้มันได้เลย มันฆ่าพวกนายตายแน่
ก็คือเกบี้เก
Become like dust before the
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับลุง
มันคือ God of Gay ยังไงล่ะ
อ๋อ
และเจอกันในนมเป็นผู้ผู้มีชีวิตรอดใหม่ใช่นะครับผม
ถอยไป โอ้ โอ้โห โอ้โห
อะไรกัน
อื
โอ้
ม อื
โอ้
ม
โอ้
โอเคคุณผมว่าเราขโมยของพวกเขามาเขาคงจะไม่ว่าอะไรเราหรอกมั้ง
โอ้ ป๊อปคอร์น
เอ้ยคุณผมว่าถ้าผมจำไม่ผิดผมมีเพื่อนเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาอาศัยอยู่แถวๆนี้บางทีเขาอาจจะรอดแล้วมาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ
หาเขากันดีกว่า
ใช่ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าว นี่มันโรงหนังนี่โอ้โหอยู่กันเป็นแคมป์เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
โอ้นี่ไงเพื่อนผม
โอ้นั่นไง
นน่าจะใช่เพื่อนผมแหละโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเพื่อนผมสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน คือเพื่อนผมเขาไม่ชอบีไม่ไม่ค่อยชอบพูดนะฮะก็ประมาณนี้แหละ
สวัสด
นี่
สวัสดีนายไม่เจอนานนะ
เอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยเพื่อน
ตอนนี้จะได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับซอมบี้ของนี้นะ
เออกัดแปลกไหมเราอายุแค่นี้มีเพื่อนโคตรแก่เลย
เออช่างเถอะ
อะไรอย่าสนใจ เรา
ซอมบี้มันคืออะไรเหรอครับ
มัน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 คือเกบี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ฉันทำการวัดรักษามันแต่ก็ไม่สามารถทำได้
แสดงว่าเวลาไอไก่มันกระโดดเข้าหัวแล้วมันจะกลายเป็นเกย์ตลอดกาลเลยเหรอครับ
ถูกต้องแล้วล่ะ นอกจากนาทีออกคันมายาห้าวิแล้วก็นะ
ถ้าดึงออกทันภายในห้าวิเหรอครับ
ตรงนี้ไม่สามารถรักษาได้ต่อไปแล้ว ถ้ายิงร่างของมันเจ้าไก่นั่นก็จะออกมา
แล้วก็จะมาหาร่างใหม่
ถูกต้องแล้วล่ะ
โอเค
เหมือนกับปรสิตยังไงล่ะ ใช่ปรสิต <laughs>
เป็นเป็นเป็นอะไรเออเดี๋ยวผมขอเมียดคิดอันนี้นะเพราะว่าผมเผลอไปตบลุงเขาอ่ะเดี๋ยวผมเอาไปให้ลุงเขาก่อน
ครับ
โอเคไปเจอกัน
เชิญครับ ไปเอาไปให้ลุงกัน
ไป ไปให้ลุงเขากัน เออกัดผมว่านะเดี๋ยวผมอยู่แคมป์นี้ดีกว่าน่าจะปลอดภัย
แน่นอนอยู่แล้ว
สวัสดีครับทุกคนเนี่ยคนก็มีการป้องกันที่หน้าตาดี มาเร็ว
อืมอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นลุงเม็ดคิด
ลุง ลุงไปตีพวกมันดิลุง ลุง
อืมอืมอืม
เจอ มือเปล่า
ไอ้ไก่ไก่ไก่ไอ้ระวังไก่
ขอบคุณเพื่อนเอ้ย เฮ้ยตบ เฮ้ยตบ ยิงที่หัวมันยิงที่หัวมัน
ไก่ไก่
คุณผมว่าเราไม่ปลอดภัยแล้วอ่ะ ผมว่านะเราไปเอาเราหาน้ำมันดีกว่า แล้วเราก็หนีออกจากที่นี่แล้วก็พาเพื่อนผมไปด้วย
แล้วทุกคนอยู่ไหน
เฮ้ยทุกคนก็อยู่ตรงนั้นไงไม่มีใครสนใจเลย ลุง ลุงมาช่วยผมลุงไม่ช่วยเลยอ่ะ เฮ้ยนี่มันปืนอะไรเนี่ย อ๋อใช่เมื่อกี้เราเก็บมานี่เก็บมาจากนักวิทยาศาสตร์ อ้าวลุงตายเฉย คุณเราต้องหาถังแก๊สให้ได้ เฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
มันโยนของให้ด้วยเหรอ
อ่าคุณ
เฮ้ยมันมีไวรัสสองประเภทนี่นะไอ้เจ้าแมงมุมนั่นมันตัวบ้าอะไรกัน
เอ้ยคุณระวังระวัง เอ้ยมันโดนอะไรคุณไหวไหม เอ้ยหนึ่งที เอ้ยระวังนะคุณ เอ้ยคุณผมว่าผมเจอแล้วแหละ คุณ นั่นไงตัวตัวหลักมันเนี่ยตัวสีดำๆอะคุณ
เจ้าบ้านั่นหน่อยแน่
เฮ้ยคุณแย่แล้วแย่แล้วคุณแย่แล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยไอ้ดำมาแล้วคุณดำมาแล้วโอ้อ้ออ้ออ้อเจ็บ
ยิงมันยิงมัน
เจ็บอ้อ
ไอ้
อ้อเจ็บ
หน่อยตะกี้กัดเข้าให้ที่หน้า
เจ็บ อ้อ
หน้านี่เย็นเลย
อ้อเจ็บ เจ็บ
ไอ้แดะ
อ้อ
ไอ้ดำไอ้ดำ
มันไม่ตายหรอกคุณ
แม็กหมดแล้ว
โอ้คุณเอาปืนนั้นอ้อเออเออเออ
นนซ่า หนึ่ง
เออเออนี่มันอะไรกันเนี่ยอ๋ออยู่ที่ไหนเนี่ยอ๋อ ว้ายโอ้นี่มันที่ไหนเนี่ย คุณคุณหมอครับเกิดอะไรขึ้นครับทำไมผมถึงไปอยู่ข้างบนเนี่ย
ห้าวไอ้นมตื้อเหรอ ก็มันเป็นอย่างนี้นะ นายโดนเจ้าไก่สองตัวนั้นกัดเข้าให้ตรงหัว แต่โชคดีมากที่มันกัดเข้าไปมันถึงกลายสมองอ่ะเลยจับนายไปห้อยอยู่บนนั้นแล้วก็ดึงเจ้าไก่ให้ลงมา
อ๋อขอบคุณมากครับ
ใช่ เลือดนายไม่เลี้ยงสมองก็ต้องเอาเลือดลงหัวไงล่ะไม่งั้นนายจะตายเอานะ
อ๋อ
เฮ้ยซอมบี้บุกเข้ามาแล้วระวังตัวด้วย
เดี๋ยวผมจัดการให้เออพวกคุณครับผมมีรถอยู่ครับเดี๋ยวแถวนี้มีน้ำมันป่ะครับเพราะว่าผมจะได้พาพวกคุณหนีออกจากที่บ้าๆที่เนี่ย
อ๋อมีแต่ว่าเพื่อนนายยังไม่ตื่นนะเพราะว่าเจ้านั่นโดนไอ้เจ้าไก่กัดไปสามตัวเลยแหละ
โอ้โหน่าสงสาร งั้นเดี๋ยวผมเออเดี๋ยวผมไปหาถังน้ำมันก่อนนะครับพวกคุณจะมาด้วยไหม
อ๋อพวกเราจะเฝ้าเจ้านี่อยู่ตรงนี้แหละไอ้เจ้าเพื่อนนายนะ
โอเค เฮ้ยมัน เฮ้ยใครยิงเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว อาการเป็นยังไงเดี๋ยวบอกหมอสิเดี๋ยวหมอช่วย
เฮ้ย โถ่ยเราต้องหาถังน้ำมันโอ้โหไอ้พวกนี้มันเยอะมาก ว้ายว้าสู้ไม่ได้เลยพวกนี้มันเยอะ โอ้ยแย่แย่และแย่แย่มากๆโอ้
เออ นนท์นนท์อยู่ไหน
เอ้ย
นนท์เออ ฉันอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยโถ่
ฮัลโหล
เอ้าการ์ดฟื้นแล้วเหรอ ขอบคุณครับหมอ
เออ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 โอ้ อะไรเนี่ย
คุณคือคุณสลบไปอะครับเพราะว่าคุณโดนไก่กัดนะฮะ
โอ้ย โคนบ้าเลย
คุณอย่าออกทางนั้นอย่าออกทางนั้น
โอ้ไก่ ตายตาย
เอ้ยคุณเออ
เฮ้ย ไอ้เจ้าพวกบ้าพวกนี้ มันเอามากัดหัวเขาเหรอกัดหัวกูกัดหัวกู
คุณไปหาถังน้ำมันนะ มันน่าจะ
ถังน้ำมันอยู่ไหน
ผมไม่รู้ มันน่าจะอยู่ที่ร้านไหนสักร้านนึงเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจะไปเช็คว่ามีคนรอดหรือเปล่า อ่า คุณตอนผมสลบอ่ะ ผมได้ยินเสียงแปลกๆอ่ะ เหมือนแบบว่าคำจอยอัดอะไรประมาณนั้นน่ะ เสียงมันเหมือน เสียงมันคุ้นมากๆอ่ะ
เสียงอะไรวะ
คุณไม่ได้ยินเหรอ ตอนที่คุณสลบไปอ่ะ มันมีเสียงแบบว่าแบบคำจอยอัดอ่ะ เสียงมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อ้อ
คุณ
ได้ยินแล้วมันอยู่ตรงนั้น
อุ้ย ปืนลูกกระสุนหมด โถย แย่แล้วลูกกระสุนหมด โถ เฮ้ย คงต้องเอาลูกกระสุนเพิ่มตรงนี้ อ่ะ โอเค ว้า
นนท์
อะไร
นี่นายแอบเอาวอมาใส่ในตัวฉันยังไงเราถึงพูดกันได้จากระยะไกลเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน เราสงสัยเราแบบเป็นมีพลังพิเศษ เรา เราหูดีครับ เราหูดี อุ้ย
จะบ้าเหรอ ก็วอมันอยู่ข้างๆตัวเราเนี่ยนายนายก็มีวอใช่ไหม
เออ เราก็มีวอลเพื่อน
อืออือ
อ่า อ๋อ
ร้านไหนวะ
โถย
ซอมบี้มันปาโต๊ะมาใส่เช้า
อ๋อ พวกนี้มัน พวกนี้มันเยอะ โอ้ย ติด ติดซอมบี้
อ้า
ไม่ กัด ไม่ โถ่ย พวกบ้านี่ อุ้ย ตายซะเถอะ ตายซะ ตาย บังอาจฆ่าเพื่อนฉัน ไม่ได้ ศพกัดอยู่ เอ้ย กัดอยู่ไหนเนี่ย กัด อ้าว กัดกลับมาได้ไงอ่ะ โอ้ย
โดนโดนล่อมา เมื่อกี้มีเมียคิดอยู่โชคดีนะเนี่ย
โอ้ คุณเอาปืนนั้นมาจากไหน
เก็บจากศพตัวเองไงเล่า ล้อเล่นเว้ย
แล้วเอามาจากไหน
จากร้าน
โอ้ใช่ มีร้านขายปืนอยู่นี่ ผมหาถังน้ำมันแล้วคุณช่วยกันผมหน่อยนะ เอ้ย
แน่นอนอยู่แล้ว
ถัง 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 ถังน้ำมัน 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 ไม่มีเลยแถวนี้ เอ้ย บ้าเอ้ย นี่ไงถังน้ำมัน
เป่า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 ไหน
มันอยู่ใกล้กับไอ้ซอมบี้ตัวดำเลยอะคุณ โอ้ คุณจะ คุณ เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยไอ้เจ้าไก่
คุณไอ้ดำมาแล้ว
ไอ้ดำแม่งดำจริงๆ
อ๋อมันมันมันอึดแค่ไหนกันเนี่ย เอยอยากรู้ว่าใครเป็นไอ้ดำนี่ก่อนจะกลายเป็นเกย์นะเนี่ยโอ้ย อ่าคุณคุณยิงมันไว้นะผมจะไปเอาถังน้ำมัน
รับทราบ
ได้แล้ว โอ้ยโถยแถวนี้มันเยอะ คุณผมได้ถังน้ำมันมาแล้ว เราไม่จำเป็นต้องสู้มันแล้ว
ตายแล้ว
ไม่น่าเชื่อ เอ้ยแย่แย่แล้วแย่แล้ว ไอ้ซอมบี้ไอ้ไอ้ไอ้ไก่เนี่ยโอ เค คุณ
ฮะ
คุณเร็วเออ
ถังน้ำมันอยู่ไหนอีกอันนึงอ่ะ
ผมว่าเราเอาแค่ถังเดียวน่าจะพอแล้วล่ะคุณมาเถอะ ผมเอาถังน้ำมันไป ให้ลุงเขาก่อน ไอไอปืนที่ปืนที่ผมเก็บมาได้เอ้ยของที่ผมเก็บมาได้นี่ดีเลยเนี่ยจริงๆนะเนี่ย โอเค
โอ้ยเหนื่อยใช่ไหม
คุณผมได้ถังน้ำมันมาแล้ว งั้นเดี๋ยวโอ้เออถังน้ำมันระเบิดใส่หน้าเออ เออ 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 ไม่ คุณคุณกัส
น้ำมันมันมันมีรอยรั่วไฟ
มันระเบิดอัดหน้า
หมอ
หมอตายแล้ว เดี๋ยวเรา
อ้าไม่นะหมอ
อืมคุณ ผมว่านะอีกถังหนึ่งนะไอ้ซอมบี้น่าจะทำระเบิดไปแล้วล่ะคุณ เราน่าจะต้องหาวิธีอื่นแล้วแหละ
ไม่นะหมอ ช่างเถอะรถเรายังพอมีน้ำมันอยู่
ได้ข่าวว่าหมดไปแล้วแต่รถผมรถผมมันยังเหลือไปด้วยกันได้
เฮ้ย นายมาดูสินาย
อะไรเหรอ ไหนเอ่ย คุณอยู่ไหนอะ อะไรเนี่ย ไหนเหรอ
ตามมาตามมา
ผมตามอยู่ โอ้พระเจ้า เฮ้ยคุณผมได้ยินมันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ออกมาด้วยอะ
เอาละเจ้าพวกเจ้า เออพวกเจ้าไม่ใช่เจ้าพูดผิด
อืม
ขออภัย พวกเจ้าคงสงสัยสินะ ว่าใครเป็นคนสร้างไวรัสนี้ขึ้นมา
ไม่สงสัยครับแบงค์หนึ่งสองเก้าเก้าสามครับใช่ต้องแบงค์แน่นอน
คนที่สร้างมันก็คือข้า แบงค์หนึ่งสองเก้าสาม
อือหือ
ใช่ เหตุผลที่ข้าสร้าง
ไอ้นี่มันโรคจิตแล้วใช่ไหมเนี่ย
พวกเจ้ารู้อยู่แล้ว
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าเห็นอยู่ในคอม ข้าต้องการ subscribe เพิ่ม ทำให้ ข้าต้องเปลี่ยนคนทุกคน บนโลกใบนี้ จากเป็นเกย์ ข้าจะ มี sub มากกว่าพิวดีพาย
โรคจิตเอ้ย
มากกว่าทุกคน มารวมกันซะอีก
ทำไมนี่ไม่ยอมพังวะ
เอาละ
นั่นสิ
และตอนนี้อีกไม่นาน
เฮ้ยทำไมมันไม่พัง
พวกเจ้าก็จะมากด sub ข้าเพราะอีกไม่นานพวกเจ้าก็จะกลายเป็นเกย์เหมือนกัน
มันดับไปแล้วคุณ
เอาละ เจ้าพวกเจ้า
เอ้ยทำไมมัน
เออพวกเจ้าไม่ใช่เจ้า
คุณมันเป็นลูปอะมันพูดใหม่เรื่อยๆเลยอะ
พวกเจ้าคงสงสัยสินะ
แสดงว่าห้องนี้มันเป็นลูปเหรอ
ว่าใครเป็นคนสร้างไวรัสนี้ขึ้นมา
คุณพังมันทีผมรำคาญเสียงมากเลยอะ เฮ้ยคุณเสียงหายไปแล้วอะเสียงหายไปแล้วอะ
เฮ้ย
เฮ้ยดีจัง ว้าวเสียง
ต้องรีบออกจากที่นี่แล้วไม่งั้นเรียบร้อยแน่
ใช่เราเราเราโดนอัดตูดแน่นอน
ประตูทางนี้ออกเปิดไม่ได้อะ
ไหน
ขึ้นไปดูชั้นสองด้วยอะมีอะไรหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
โอ้โห เพื่อน
อะไรเหรอเพื่อน มีแค่ซอมบี้เหรอมีแต่ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ โถ่เอ้ย เฮ้ยคุณผมว่ายิงพวกนี้มันเปลืองกระสุนว่าเปล่าอ่ะ คุณผมมีบ้านบ้านบ้านหลบหลุมบ้านหลบภัยที่ ที่เมืองเอดัสอ่ะคุณไปด้วยกันหรือเปล่า
รีบไปแล้วขึ้นรถของเรา
ขึ้นรถ
เราที่มีน้ำมันอยู่
อ้าวรถรถผมหรือรถคุณผมจำไม่ได้
รถเราเองมีน้ำมันอยู่หน่อยนึง
โอเคไปกันเถอะ
แต่ก่อนอื่น
เฮ้ย
เราต้องเอาบางสิ่งบางอย่างไป
อ๋อใช่ เกือบลืมเลยเนี่ย
เจ้านี่ไง นี่ต้องขอบคุณเพื่อนนายมากที่เอาปืนนี้มาให้เรานะ
ใช่ มันวางอยู่
เอาไว้แค่อันเดียวพอเอาไว้แค่อันเดียวพอ
เอาจริงๆมันเขาไม่ได้เอามาให้เราหรอกมันมันแค่วางอยู่แล้วก็เราก็หยิบโดมมา โอเคคุณ งั้นเดี๋ยวผมไปบอกลาประชากรที่อยู่แถวๆนี้ก่อนนะ พวกคุณครับ ผม ผมไป
เจ้าปืนนี่เป็นปืนที่ดีมากเลย ไปกันเถอะ
เฮ้ยคุณ คุณเมื่อกี้เสียงเคาะมันเสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเคาะแปลกๆช่างมัน
พวกคุณผมไปแล้วนะ
เฮ้ย
ลาก่อน ลาก่อย พวกควาย ไปแล้ว
เดี๋ยวเรายังไม่ไปเลย
ไป
รอด้วยกำลังวิ่งลงรถอยู่
ไปเอดัสกัน โอ้ ลุงพวกลุงคนนี้ยัง ยัง ยังไม่เป็นไรเลย
เนื่องจากรถของเรามันไม่ค่อยมีที่นั่งเรามีแค่แค่เดียวเราจะเอาอันนี้ติดไว้
เอ๊ะ ได้ ลุงลาก่อน ผมจะฆ่าลุง เพราะอะไรรู้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ไปตายซะเถอะ เอ้ย ไม่เอาเลยเราไม่ใช่คนเมื่อกี้อะ เราไม่ทำอย่างนั้นหรอก โอเค แบงค์ขับ เอ้ย ไม่ใช่แบงค์ขับ กัดขับ
นี่เรามีปืนนี่อยู่นะเดี๋ยวไปพึ่ง
ไหน
นี่ไง
ว้าว
มันสามารถทำให้อุปกรณ์ติดกับบางอย่างได้ด้วยแหละ
ไม่เป็นไรอ่ะ ผมอยู่ตรงนี้แหละ แล้วคุณก็ขับ โอเค ไปกันเถอะ
แต่ก่อนอื่นนะ
เออ ผมขับแล้วคุณนั่งข้างบนดีกว่า
นายมีวิธีใช้ปืนนี้หรือเปล่าล่ะนายก็มี
ผมไม่มี อ๋อ ผมมี แต่ผมไม่ใช้หรอก ไปคน ไปกัน
ทำให้เจ้านี่มันติดกับติดติดกับรถอะ
ไม่เป็นไรหรอก ผม รถผมใช้ได้อยู่ ผมดูน้ำมันผิดเองแหละ ไป ไปกันเถอะ ไป คุณก็ขึ้นรถของคุณแล้วคุณก็ขับไป
ก็ได้แหละ
ขับไปคนละคันนี่แหละ ผมไม่อยากเสียรถ โอเค ไปกันเถอะ คุณ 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 คุณดำครับ กรุณาเปิดประตูให้หน่อยครับ ผมจะไปแล้ว
ได้ครับ อือ